โอ้ map นี้เป็น map ที่แปลกมากๆเลย เป็นแบบที่ ไม่เกี่ยวกับ Skibidi เกี่ยวกับ วิ่งเร็ว เออ มันวิ่งเร็วกว่า Toilet อีก แล้วก็แปลอีก ดูนี่ ทำไมมันเป็น Skibidi Skibidi โอเค ก็เป็นเกมที่ บ้าชะมัดเราเล่น เป็นเกมที่ตัวมีตัวใหม่มาเหรอเนี่ย ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย งั้นขอไปหาเพื่อนก่อน เพื่อนอ๋อเพื่อนเพื่อน เพื่อนอยู่นี่ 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 เออ อยู่นี่ อยู่นิ่งๆ เออ ไม่ได้คุยกันในแชทนะ ไป ถ้าอยู่ไหนวะ เราถ่าย มาโหมด easy ก่อนนะ โหมด easy เข้ามา โอเคก็ เริ่มได้ก็รักกัน
เตอฮิว
เออ อ้าว เฮ้ย ไม่เริ่มเกมก็ตก map แล้ว โอเค โอเคช่างมันเถอะ แล้วเอาอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ออกมาเร็วแท้ เรามีเงินอยู่สามร้อยวาง วางตัวนี้ไปก่อน วางได้ปะ วางตรงนี้ก็ได้ อัปเกรดโอสี่ร้อยตาย ไม่มีตัวคูณเงินด้วยนะ เฮ้ยเพื่อนต้องวางตัวดีเหมือนกันนั่นเนี่ย ความเสียหายหนึ่งร้อยสิบ เย็นลงหนึ่ง ต่อไปลบโอ้ตาย ลบตัวอะไรวะเนี่ย เออ ลบศูนย์จุดห้าศูนย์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 บัว อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ ไม่แบบนั้นมันไม่ได้ เราต้อง วางหุย นี่นี่วางตรงนี้ อัปเกรดห้าร้อยโอ้ตาย โอเคเร็วเร็วเร็วเฮ้ย ถุยน้ำลายเนี่ย โอ้โหนิสัยไม่ดีเลย ถุยน้ำลายแบบนี้อ่ะอ่ะ แม็กแล้วเหรอ ทำไมมันสบายจังเลย แม็กแล้วเหรอ โอ้ตาย โอเคแต่นั้นลองวางตัวแรก ดูตรงนี้ น่าจะอัพหลาย อัพ อัพเกรดเลยนะเนี่ย ใช้สองร้อยสบาย แม็กแล้วเหรอ นี่ก็ถุยน้ำลายอีกแล้วนะ โอ้ นิสัยไม่ดีเลย นิสัยไม่ดี ไม่ได้ นิสัยไม่ดีถุยน้ำลาย แปลว่าตัวอื่นก็จะ ถุยน้ำลายไปด้วย ถุย ไม่ใช่ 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 นี่ วิธีผ่านไปแบบง่ายดาย พี่ง่ายดายมาก นี่ เดี๋ยว เขาวางตัวไม่จำกัดอ๋อวางสิบตัว ไม่ดีเลย นี่อ้าวไม่พอ ห้าร้อย เฮ้ย อัพ อัพเกรดสิบฟัก ห้าร้อย ห้าร้อย อันนี้ของเราปะไม่ใช่ อันนี้ของเรา อันนี้ของเพื่อน อันนี้ของเรา เออ โอเค เอา เร็วเร็วเร็ว ต้องการเงิน โอ้โห เงิน เพิ่มเร็วจัด ไหนตัวนี้ที่ว่ามันจะเก่งแค่ไหน อ๋อ รู้แล้วว่าเก่งอะไร เก่งความเร็วนี่เอง เอ๊ะ แป๊บหนึ่ง มีโจรมาบุก โอเค ไปคุยกันแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้โจรมาปล้นบ้างเราเล่น เราเล่น เราเล่น ก็แค่ นี่ ก็แค่ไม่เรียกแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากอะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีวิวบ้านนะ แล้วเพื่อนออกอยู่นู่น คิดว่าเพื่อนออก ออกก็บ้าแล้ว โอเคครูดาว โอ้ย พิสัย พิสัย ฮะ พิสัย สิบสี่ อ๋อ วงมั้ง เฮ้ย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  อย่า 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 อ๋อ คำนี้อีกละ ติดตลอด มันจะนั่งง่ายจังเลยอะ โอ้ ตาย คลิปก็ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละผู้ชม เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเล่นเกมนี้ต่อก็แล้วกัน เดี๋ยวไปสุ่มตัวก่อน สเปรฟหนึ่ง โอ้โห โอ้โห ไอมีเท่าไหร่นะ หกร้อยห้าสิบ หกร้อยเก้าสิบห้า โอ้โห โอ้โห โอ้ ถ้าเราได้หกร้อยห้าสิบเท่านั้นก็ เอ เอฟ เค สิ เดี๋ยวบอกเพื่อนแป๊บว่า โอ้ เรา อุ๊ย อันนี้มันดรา เราจะไป ไปไม่หรอ บายนะเพื่อน ผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน ด้วยแหละ แล้วผมจะทำอะไรจริงๆที่สุดที่สุดในจักรวาลนี้เลยแหละ น่าจะถึง หนึ่งพัน ประมาณเป็นปีอะ สองปีได้อะ เราเล่นหนึ่งปีอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีนี่ อีนี่จะ นี่มาจะจูบจูบกันแล้วนะ นี่ไม่ได้นะ โอเคก็แค่นี้แหละผู้ชม เดี๋ยวมานี่ มานี่ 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 ยืนตรงนี้ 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 มายืนตรงนี้ โอเค ก็แค่นี้แหละ ดูตัวเพื่อนเรา จริงๆ เราตั้งชื่อให้ว่านะโม แต่ชื่อจริงของเพื่อนเรา ก็ข้างล่างนี่แหละ ก็ใครอยากแอดเพื่อนแล้วก็แอดเราก็ได้ นะ อีนี่ ไอไม่เอา ไม่รับคนเต็ม โอเคก็แค่นี้แหละ